มันก็มีผมหลากหลายประเภทในโลก ผมยาว ผมสั้น ผมตรง ผมหยิก และในแต่ละประเภทมันก็มีปัญหาของตัวเองทั้งนั้น คุณก็เดินต๊อกๆมาที่ห้องน้ำเพื่อล้างมือ และทันใดนั้น คุณก็รู้ตัวว่าต้องทำความสะอาด อี นี่แย่จริงๆ ผมในอ่างอาบน้ำเป็นปัญหาที่สาวๆผมยาวทุกๆคนรู้ดี ดูที่ผมพวกนี้สิ เราควรจะโทรหาช่างประปาหรือเปล่า ทั้งหมดนี้คือของฉันเหรอ ผมพวกนี้มันมากกว่าที่อยู่บนหัวฉันซะอีก แต่ว่าผมสั้นก็มีปัญหาพอๆกัน ผมหน้าม้าของฉันมันตกลงมาบังตาของฉันตลอดเวลา โอ๊ย นี่มันน่ารำคาญมากๆ ผมสั้นมากๆ คุณไม่สามารถเหน็บมันไว้ข้างหูได้ แบบเดียวกับที่เมแกนทำได้ ผมหน้าม้าสั้นไม่ยอมให้ฉันทำได้ ฉันถึงขีดจำกัดของฉันแล้ว เอ๊ะ ทำไมเธอไม่ลองมัดผมดูล่ะ อ่ะ เป็นความคิดที่ดีมาก โอ้ เมแกนไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ทรงผมแบบนี้มันเหมาะกับเด็กอนุบาลมากกว่า ขอให้ยุค 90 จงเจริญ อย่างน้อยๆคุณก็ลืมเรื่องผมหน้าม้าไปได้สักพัก ว่ากันว่าหูฟังไร้สายนั้นสะดวกสบายและเป็นอิสระ แต่ซินดี้ไม่ชอบมันซะเลย เธอเต้นแรงมากๆ หูฟังของเธอก็เลยหลุดออกมาตลอดเวลา โอ้ให้ตายสิ เอาอีกแล้วเหรอ นับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ซินดี้ไว้ผมยาว เพราะว่าเธอทำแบบนี้ได้ มัดเส้นบางๆรอบๆหูฟังของเธอ ทีนี้เธอก็จะหาหูฟังได้ง่ายๆ แม้ว่ามันจะหลุดออกไปก็ตาม หรือบางทีซินดี้ควรกลับไปใช้หูฟังแบบปกติมีสายเนาะ และแบบไหนล่ะที่คุณคิดว่าสบายกว่ากัน และไคลี่ก็มีผมหยิกหยอง เธอรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการทรมานจากการหวีผม อ๋อ ขนแปรงหลุดออกมาอีกแล้ว มันยากจริงๆที่จะหวีผมหยิกหยองของเธอ เชื่อฉันเถอะ แม้แต่หวีที่ฟันหนาๆก็ไม่สามารถจัดการกับมันได้ มันก็จะติดบนผมของเธอตลอด หวีของคนผมหยิกหยองน่ะมักจะอยู่ได้ไม่นานนะ มันไม่สามารถรับมือกับความยุ่งเหยิงแบบนี้ได้ และผู้คนมักจะคิดว่าผมหยิกหยองนั้นน่ารักมากๆ
Mhm.
และนี่ก็คือแคนดิส เธอชอบผมยาวสะสวยของเธอมากๆ แต่ถึงกระนั้นความปลาบปลื้มใจของเธอก็อาจทำให้เกิดปัญหาได้ ก็แบบนี้ยังไงล่ะ อุ๊ย ผมของเธอติดอยู่ที่ประตูรถ เอา โอ๊ย เหยียบเบรกซินดี้ คราวนี้ก็ยังถือว่าฉันโชคดี นี่คือเคล็ดลับในการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งใส่ที่คาดผมไว้ตอนกลางคืนมัดผมแล้วก็เข้านอนและคุณก็ไม่ต้องกังวลกับเส้นผมของคุณในตอนเช้า มันช่วยประหยัดแรงประหยัดเวลาได้มากทีเดียวแต่ระวังมันไม่ได้ผลเสมอไปหรอกนะ
หืม
เคล็ดลับนี้มันใช้ไม่ได้ผลกับลอรี่มันไม่ใช่ทรงผมแต่มันเป็นฝันร้ายที่กระเซาะกระเซิงมากๆอุ้ยโถให้ตายสิฉันจะต้องไปเรียนสายอีกแล้ว สวนสนุกและขนมสายไหมเป็นส่วนผสมผสานที่ลงตัวมากๆแต่บางคนก็ต้องระวังตัวมากกว่าคนอื่นๆการเคลื่อนไหวที่น่าอึดอัดเพียงครั้งเดียวทำให้ขนมสายไหมดันไปติดอยู่บนผมของซินดี้ซะงั้น ตอนนี้ผมของฉันเหนียวเหนอะไปหมดแล้วเธอเอามันออกไปได้แน่ๆแต่ว่าตอนนี้เธอจำเป็นจะต้องอาบน้ำเพื่อที่จะเอาก้อนน้ำตาลพวกนี้ออก การทำอาหารเป็นทักษะที่มีคุณค่าต่อการใช้ชีวิต แต่ว่าซินดี้ควรจะคุมผมก่อนในขณะที่ทำอาหารเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเธอกำลังทดลองทำปลาเป็นอาหาร เธอทุ่มเทแรงกายอย่างมาก กลิ่นปลาทอดจะซึมเข้าไปทั่วทุกที่ รวมถึงเส้นผมที่ยาวๆของเธอด้วย อุ๊ย โทรศัพท์จากแฟนของเธอนี่ กำลังจะถึงแล้ว ดีใจจังที่ได้เจอคุณ เอ๊ะ นั่นกลิ่นอะไรน่ะ กลิ่นคาวที่ผมของคุณมันไม่ได้ชวนให้ผมหิวข้าวสักเท่าไหร่ นี่ผมพูดแบบถนอมน้ำใจแล้วนะ
Hey!
ฉันจะต้องคุยโอ้อวดกับเพื่อนเกี่ยวกับหมวกใบใหม่ของฉันซะหน่อย มันน่ารักมากๆเลยใช่ปะ มันคือเจ็กซ์จาก Adventure Time โอเค ขอฉันลองใส่ดูหน่อย
อือหือ
ฉันแน่ใจว่ามันจะต้องออกมาดูดีแน่นอน ไม่เลย ไม่ใช่ว่ามันไม่น่ารักนะ แต่มันดูงี่เง่าไปหน่อย มันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะสวมหมวกกับผมหยิกหยองสั้น ลอรี่ดูคล้ายกับไม้ปัดฝุ่นเลย เรื่องที่จัดว่าคลาสสิก สาวผมหยิกหยองมักอยากจะได้ผมที่ตรงสวย
อือหือ
และสาวผมที่ตรงสวย มักฝันถึงผมหยิกหยองเสมอ ว้าว มันก็ยังดีที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยเครื่องม้วนผมและเครื่องหนีบผม มันก็ใช้เวลานานมากๆ
อือหือ
แต่เมื่อคุณออกจากร้านทำผม คุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ควรจะระวัง คุณไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้หรอกนะ หลังจากที่เจอฝนตกนิดหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมปกติ โอ้ no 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 ผมในฝันของฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย ผมที่สั้นให้ความสะดวกสบายมากๆ แต่ว่าตัวเลือกทรงผมของคุณก็มีขีดจำกัด สิ่งที่คุณทำได้ดีมากๆที่สุดก็คือ เปลี่ยนทิศทางบางส่วนของผม
อืม
ซินดี้กำลังอวดผมยาวสาสวยของเธออีกแล้ว ไม่มีทางที่ลอรี่จะทำทรงผมสไตล์นั้นได้ เธอได้ทรงผมที่แตกต่างจากคนอื่นๆเสมอ ซินดี้มาอีกแล้ว คราวนี้มาพร้อมกับทรงผมเป็นลูกกลมๆบนหัว อ๋อ ลอรี่ทำได้แค่มัดผมเป็นจุกสั้นๆ
Hey!
ผมเปียงั้นเหรอ คงล้อฉันเล่นสินะ ผู้หญิงผมสั้นๆไม่มีวันทำแบบนั้นได้หรอก ไคลีกำลังอารมณ์ดีอยู่ เธอจะต้องแต่งหน้าให้เสร็จ ทาลิปกลอสอีกนิดหน่อยก็จะทำให้เธอดูสมบูรณ์แบบแล้ว แต่มันทำให้เธอเดือดร้อนขึ้นมาดิ มันเหมือนกับว่าเส้นผมดึงดูดริมฝีปากของเธอซะงั้น ซึ่งมันไม่ดีเอาซะเลย โอ้โหไม่เอานะ ฉันชักจะรับไม่ไหวแล้ว ยินดีต้อนรับสู่งานปาร์ตี้ มีเครื่องดื่มดีๆ การหยอกล้อกัน การพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งได้ปะ อย่าคิดถึงฉันมากเกินไปล่ะ นั่นไง ลอรี่มานู่นแล้ว เสื้อกันหนาวกับหมวกเหรอ เป็นสไตล์ที่ดูดีมากๆสำหรับผมสั้น ยกเว้นว่าถ้ามองจากด้านหลัง คุณอาจจะคิดว่าลอรี่เป็นผู้ชายก็ได้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น อีวาใจเย็นๆก่อน เธอเป็นเพื่อนของฉันเอง เธอเหรอ อุ๊ยนั่นน่าอายขายขี้หน้ามากๆเลย คนที่โตแล้วก็ยังชอบสวนสนุกเหมือนกัน วู้ฮู้ยาฮูสนุกจังเลยยู มันเหมือนกับตอนที่เรายังเป็นเด็กๆเลยเนาะ แต่การเล่นสนุกสนานมักมีสิ่งที่ไม่ดีตามมาเสมอ มีใบไม้ใบหญ้าติดบนผมหยิกของไคลี่เต็มไปหมด เธอดูเหมือนนางฟ้าในป่าใหญ่เลยอะ เธอน่าจะคิดดูให้ทีก่อนที่จะรับปากมาเล่นเครื่องเล่นพวกนี้ และนอกจากนี้ยังมีกระเป๋าบางประเภทที่ใช้เวลาผมยาวไม่ได้ โดยเฉพาะหากมีสายเป็นโซ่ เอาผมของฉันติดอีกแล้ว มันเจ็บมากๆเลย ปาร์ตี้จะไม่นับเป็นปาร์ตี้หากไม่มีการเต้น แต่ว่าซินดี้ควรจะมัดผมของเธอในวันนี้นะ เธออาจจะทำให้เกิดการเจ็บตัวได้แบบนี้ อีวาอยู่ตรงใจกลางของพายุ เธอทำอะไรน่ะ โถน่าสงสารจัง หน้าตาของเขามีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด ผมติดซิปเป็นเรื่องที่เจ็บปวดและน่าเศร้า เมแกนจะต้องเสียผมไปหลายพันเส้นในตอนนี้ มันเป็นการต่อสู้ระหว่างเสื้อฮุกตัวโปรดและผมของเธอ รีบเอากรรไกรมาเร็วเข้า การเดินไปมาในช่วงหน้าร้อน พร้อมกับผมที่ยาวสะสวยเป็นความท้าทายจริงๆ มันเหมือนกับว่าคุณมีผ้าห่มอุ่นๆพาดอยู่บนบ่า คอของคุณก็ได้เปียกโซกไปหมด แต่ว่าเพื่อนที่ผมสั้นของคุณ เธอเย็นและก็สบายมากๆ คุณรู้ไหมว่าทำไมสาวๆบางคนถึงต้องใช้เวลาเตรียมตัวนานๆ พวกเธออาจใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่อทำให้ผมแห้ง อย่างน้อยๆไคลี่ก็ทำแบบนั้น แล้วก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์เสริมความงามเพื่อแก้ไขปลายผมและเพิ่มน้ำหนักให้ผม มันเป็นงานที่หนักมากๆมันง่ายกว่ามากๆกับผมที่สั้นแค่ใช้ผ้าขนหนู5 นาทีจากนั้นก็ใช้มือปัดๆผมให้ฟูแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเครื่องเป่าผมไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่และซินดี้ก็ไม่ได้เป็นคนประเภทที่ชอบอะไรที่ยุ่งยากเป่าผมให้แห้งด้วยเครื่องเป่าผมอย่างนั้นเหรอมันใช้เวลานานๆและยุ่งยากเกินไปเราจำเป็นจะต้องทำให้เครื่องเป่าผมอยู่นิ่งๆหาตำแหน่งที่เหมาะๆให้ดีนั่งง่ายและสบายกว่าเยอะเลย คุณชอบวิดีโอของเราเกี่ยวกับประเภทต่างๆของผมไหมคุณมีผมแบบไหนบ้างหรอเล่าให้เราฟังในช่องคอมเมนต์หน่อยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด Subscribe ช่องของเราและคลิกที่กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปเรื่องราวใหม่ๆของเรายังไงล่ะ